อ่ะ อันนี้ดูเผินๆนะคะทุกคน พอเปิดมา มันมั่นคงอยู่นะเธอ ข้างบนข้างบนข้างบน มันมั่นคง มันมันแข็งแรงนะ มันไม่กล่องแก่งนะ โหเย็นมาก เย็นมาก อากาศเย็นมาก ถ้าใครได้ขึ้นมาถึงบนนี้นะคะ เราจะเห็นทัศนียภาพโดยรวมว้าว อันนี้ทุกคนอยากให้ดูบรรยากาศว่าคนอ่ะ จริงๆไม่ไม่ได้แบบไม่ได้เยอะมากนะเว้ย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Icecream lady พบกับสาหร่ายอีกแล้วนะคะ วันนี้จะบอกทุกคนว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวปอดของกรุงเทพ อ่ะสงสัยใช่ไหมว่าปอดคืออะไร ปอดก็คือแหล่งธรรมชาติค่ะ ที่ทำให้การหายใจของเรามันสดชื่นมากๆเลย และที่นี่ก็คือศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงปตท.ที่นี่นะคะอยู่แถวๆลาดกระบัง จะบอกว่าเป็นแหล่งธรรมชาติที่น่าเรียนรู้มากๆ มีขนาดความกว้างถึง สิบสอง ไร่ และเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง บอกได้เลยว่าเป็นแบบเป็นป่านิเวศที่สำคัญจริงๆ ไป พอเข้ามาแล้วนะคะทุกคน ข้างๆเนี่ยจะเป็นกำแพงดิน ซึ่งมีความเย็น จะทำให้คนที่มาเดินที่นี่นะคะ ไม่ค่อยร้อน ดูดิ ทางสวยมากอะ่ะ อันนี้เรามาอยู่จุดที่เป็นเมล็ดไม้ที่เป็นอาหารและสมุนไพร เราจะบอกว่านี่เป็นสมุนไพรที่เราอ่ะรู้จักเลยนะคะ มะรุมอย่างเงี้ย ฝางอย่างเงี้ย มะขาม มะขามป้อม มะขามเทศ พวกนี้มีข้อมูลให้เราสแกน คิว อาร์ ด้วยทุกคน เดี๋ยวเราจะสแกน คิว อาร์ ให้ทุกคนดู นี่ไปเลย ดูซิว่าเขาจะให้ข้อมูลเรายังไง เฮ้ยเนี่ยช้า
ปิดไฟฟ้ายังอ่ะ
โอ้ยปิดแล้วก็ไม่เร็วโอ้ยมันไม่มันขึ้นช้าเนี่ยนะ ทุกคนมีสกายวอล์กด้วยเว้ยนี่ ซึ่งมันเป็นทางสกายวอล์กน่าจะเดินยาวเลย เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะ แล้วเดี๋ยวอาจจะนำพาไปสู่หอชมป่าค่ะคุณไปเข้าไปดูกัน ตรงนี้จะเป็นทางสกายวอล์กนะคะ จะพาทุกคนเดินเข้าไปอยู่ท่ามกลางป่าแบบ ท่ามกลางป่าเลย โคตรดีอากาศแบบ <sighs> สมกับเป็นปอดของกรุงเทพ คือตรงนี้ไม่มีคนเลยอะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะมานะต้องบอกไว้ก่อนว่าจะต้องจองเข้ามานะคะ ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ ส่วนจันทร์ถึงศุกร์สามารถ walk in เข้ามาได้ แต่ถ้าทางที่ดีนะ จองก็คือแบบชัวร์สุด จริงๆเนี่ยการมาเดินป่าแบบนี้นะคะ ทุกคนอย่าดื่มด่ำแต่บรรยากาศอย่างเดียว แต่ว่าให้รับความรู้จากป้ายต่างๆ ที่อยู่ตามรอบทางด้วย ใครจะไปรู้ว่าจะมีต้นพืชสมุนไพรต่างๆมากมายนะคะที่สามารถรักษาอาการต่างๆเมื่อเราอยู่ในป่าอย่างฉุกเฉินได้ในป่านิเวศแบบนี้นะใครจะรู้ว่านี่จ้ะมีต้นตาลต้นตาลที่เราเอาน้ำตาลมันมากินอ่ะเนี่ยต้นตาลและต้นตาลนะคะถ้าเราได้ดื่มน้ำของเขาเนี่ยจะช่วยในการบำรุงกำลังให้เราได้ให้เรามีเรี่ยวมีแรงแล้วก็ไม่อ่อนเพลียนั่นเองมามาตามขึ้นมาเดี๋ยวเราไปอีกสูงเลย อันนี้จะเป็นแบบว่า ไม้ใหญ่อะพันไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยมีตะเคียนทองด้วย กระบือเจ็ดตัวไอ้พวกนี้มันบำแบบบำรุงกำลังทางนั้นเลยอะ ทุกคนจะบอกว่าที่นี่มันมีสัตว์ที่น่าสนใจด้วยนะคะอย่างเช่นนกต่างๆเนี่ยอันนี้เราอยากเห็นมากเลยอะนกกระปูดพี่เคยฟังเพลงปะ นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายแต่แต่แต่ นี่แล้วก็มีนกพวกนกกระจิบเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เหมือนมีเห็นเอ่อนกนกกระจอก น่าจะนกกระจอกนกกระจอกบ้านเนี่ยเห็นเมื่อกี้ตอนนี้แต่ถ้าเราเจอสัตว์อะไรเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูจะบอกเพื่อนๆว่าจริงๆใครที่ชอบธรรมชาตินะแต่ไม่อยากออกไปต่างจังหวัดนะที่นี่ก็คือตอบโจทย์อยู่เหมือนกันแม้ว่ากิจกรรมอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็แบบหนูว่านะเหมาะกับการแบบพาสาวมาออกเดทอะไรอย่างเงี้ย มาออกเดทอะ เยิ้มๆเลยแบบเราจะผ่านมันไปด้วยกันได้หรือเปล่า <laughs> ไปไปไป อุ้ยถ้าเกิดเนี่ยเนี่ยแดดเริ่มร่มแล้วอย่างเงี้ยอากาศอย่างเงี้ยดีอันนี้ตรงนี้นะคะเขามีป้ายว่าต้นตะแบกนา ตะแบกแล้วนะ ตะแบกไหมนะ ต้นไม้พวกนี้เชื่อป่าวว่ามีสรรพคุณหมดเลยตอนนี้เราจะพาทุกคนขึ้นไปที่สกายวอล์กแล้ว ไม่มีอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะจะเดินแบบร้อนๆเลยพูดเลย เออออกเดทมันจะเหมาะหรอถ้าอย่างเงี้ย สภาพคือทรงเยิ้มนะทรงเยิ้มเลยเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าที่เนี่ยมีขนาดกว้างถึงสิบสองไร่พอเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มันขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่า เฮ้ยสิบสองไร่อะ ในใจกลับรู้สึกว่าแบบมันเล็กมากถ้าเทียบกับสัดส่วนของบ้านเรือนถ้าเกิดว่าในกรุงเทพมีพื้นที่ป่าเยอะกว่านี้เราว่าจังหวัดพื้นที่สีเขียวได้ได้เหมือนกันแต่มันจะได้ไหมเนี่ยสิหุยแดดร่มๆเหมือนแบบเหมือนแดดรู้อ่ะ ดูดิทุกคนแบบคือข้างล่างอ่ะมันดูฉ่ำๆเย็นแล้วก็ดูออกชื้นชื้นมากกว่าข้างบนชื้นๆนิดนึงนะแล้วก็มีแหล่งน้ำใกล้ๆด้วยข้างล่างคือน่าจะร่มรื่นมากๆเลยคุณผู้ชมร้อนมากนะตอนนี้พูดเลย เฮ้ยทุกคนมีหอคอยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปที่นู่นกันดีกว่าเรานึกว่าจะมีอยู่แค่นี้เนาะแต่จริงๆก็มีมีอะไรให้ให้เดินอยู่บ้างนะใครอยู่ใกล้ๆอ่ะหน้ามานะ ไม่เดินลงแล้วมันรู้สึกแบบเสียวขาเหมือนกันนะ ใครกลัวความสูงก็ก็ก็พยุงพยุงกันหน่อย โอ้ ตอนนี้เรามาถึงหอคอยแล้วนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนที่กลัวความสูงขึ้นไปดูด้วยกัน ถ้าว่าถ้าขึ้นแบบนี้อาจจะดูไม่น่ากลัวมากนักป่ะ เฮ้ยเราชอบอะแต่ละที่ก็คือมีจุดแบบล้างแอลกอฮอล์ตลอดเวลา อุ้ยมันมั่นคงอยู่นะ มันมั่นคงอยู่นะเธอ ข้างบนข้างบนข้างบน มันมั่นคง มันมันแข็งแรงนะ มันไม่ก่องแก่งนะ โหเย็นมาก เย็นมาก อากาศเย็นมาก อุ้ยเสียวขาแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าใครได้ขึ้นมาถึงบนนี้นะคะ เราจะเห็นทัศนียภาพโดยรวม ว้าว อันนี้ทุกคนอยากให้ดูบรรยากาศว่าคนอ่ะจริงๆไม่ไม่ได้แบบไม่ได้เยอะมากนะเว้ย ตรงนั้นคือเขาจะทำเพิ่มหรอหรือเขาทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าอยากให้ดูว่าเนี่ยพื้นที่สิบสองไร่อ่ะ มันได้ต้นไม้ใหญ่ที่มีคุณภาพอ่ะ ถ้าเกิดบ้านใครนะที่มีเด็กๆอยากจะพามาเดินเล่นอ่าอยากจะพามาเรียนรู้จากธรรมชาติอะไรแบบนี้มาที่นี่ได้ที่เนี่ยก็โอเคอยู่เหมือนกันสำหรับเด็กๆเนี่ยเราเห็นน่ะแต่ละบ้านน่ะพาเด็กๆมากันเยอะเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงมาข้างล่างแล้วคิดว่าข้างล่างน่าจะมีอะไรอีกเนี่ยแหละคงไม่ได้จบแค่นี้นะคะ go อุ้ยเสียวค่ะ เฮ้ยอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเดินขึ้นมามันปวดเว้ยแล้วพอเดินลงอ่ะเฮียเสียวขาขาสั่นจากหอคอยตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปสุดข้างล่างเลยเราจะไม่กลับทางเดิมแล้วเห็นสะพานไม้นั้นไหมอยากจะไปเดินอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะเผชิญโลกกับอะไรบ้างเดี๋ยวเราลงไปพร้อมๆกันเลยมา ไปค่ะเอาจริงๆไม้ขอนพวกนี้ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะถ้าดูจากสีใช่ป่ะมันชื้นนะแต่มันไม่ผุ หรือมันอาจจะไม่ใช่เวลาของมันเนี่ยมันอยู่ได้ค่อนข้างทนเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกับต้นไม้ให้มากขึ้นนะคะ แต่หาก่อน อ่ะอย่างเงี้ยต้นเพกา ต้นเพกาเนี่ยเขาไว้ใช้ลดไข้ได้นะ ต้นลำพูเฮ้ยมันมีรากหายใจด้วยอะตรงเนี้ย เรารู้สึกว่าตลอดทางเดินที่ผ่านมามีต้นพญายอค่อนข้างเยอะเนี่ยซ้ายขวาพญายอพญายอหมดเลยต้นพญายอเนี่ยมีหน้าที่แบบบรรเทาอาการแมลงสัตว์กัดต่อยถ้าเกิดใครมาที่นี่นะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโดนยุงกัดโดนแมลงต่างๆมันกัดเนี่ยเอาใบเนี้ยมาขยี้แล้วก็มาทาตรงตรงบริเวณที่โดนกัดนะคะอาการก็จะบรรเทาลงหรือถ้าใครเป็นเริมเป็นงูสวัสด์นี่จะบอกว่าสรรพคุณดีมากๆเลยนะบางคนเนี่ยเขาเอามาทำเป็นครีมเลยที่จะเอาไว้ใช้ป้ายตัวเริมหรืองูสวัสด์อาการก็จะดีขึ้นถ้าเกิดใครมาแล้วเห็นใบที่มันเป็นใบแบบเนี้ย ที่มันแฉกๆอย่างเงี้ย นี่นะคะนี่ดอกขาวๆอย่างงี้ เขาเรียกว่าต้นเหงือกปลาหมอนะเหงือกปลาหมอเนี่ยใช้บรรเทาอาการแบบพวกผื่นคันผื่นแดงๆผื่นประดงต่างๆ จะดีมากๆเลยจะไปกินหรือจะเอาไว้ทาก็ได้ดีเหมือนกันส่วนใหญ่เขาจะเอาต้มน้ำแล้วก็ดื่มอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยบรรเทาอาการแบบผื่นแดงๆตามตัวได้ใครเป็นพวกภูมิแพ้ลมพิษอะไรแบบเนี้ยกินอะดี เคยฟังเพลงนี้ปะ ฮอบกหวกเอาไปฝากป่าป่าไปหน้าไม่ให้หาแรกหัว
พอหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัว
นี่นี่นี่ นี่คือหน่อไม้ที่ที่ในเพลงมาร้องงัดทางงัดทางงัดทางงัดอะงัดทางงัดทางงัดทางงัด
ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ก็คือเขางัด ไปงัดหน่อไม้กัน นี่ก็คือหน่อไม้ที่มันโตแล้ว แล้วมันก็จะโตกลายเป็นต้นไผ่ที่แข็งแรงแบบนี้ เป็นไง
แข็งแรงมาก
แข็งแรง ที่เขามาทำบ้องข้าวหลามไง
บ้องกัญชาป่ะ
บ้องข้าวหลามแหมพอเสรีนี่เสรีหน่อยนี่เอาใหญ่เลยนะเราอะ อ่ะ อันนี้ดูเผินๆนะคะทุกคน พอเปิดมา เย้ โคตรสวยอ่ะเดี๋ยวดูนี่เป็นทั้งต้นปะเฮ้ยทุกคนเป็นทั้งต้นเว้ย นี่คือธรรมชาติคัดสรรมาสวยมาก แต่ว่าไม่รู้ต้นอะไรไม่รู้ ดีมากเลยอ่ะ มันสวยอ่ะ ใบอะไรเอ่ย ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ใบอะไรเอ่ยที่ด้านข้างหลังใบเป็นสีเขียวแล้วท้องใบเป็นสีแดง เฮ้ย แกเธอเจอไก่ เฮ้ยแล้วมันนอนมันนอนอย่างนั้นนะมันง่วงเหรอ ไก่แจ้ไก่แจ้ สวยเด้อ อย่าจิกนะ เราเดินอย่างเป็นธรรมชาติ เราจะไม่เดินแบบวิ่ง เดี๋ยวมันตื่น เดี๋ยวไก่ตื่น ค่อยๆเดินนะพี่ อัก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  ไก่กลัวเสียงหนู โอ้โห มันลากต้นอะไรอ่ะทำไมมันยืดขนาดนั้นอ่ะ แผ่เต็มเลย ที่นี่นะคะก็เหมือนแบบเป็นเอ่อเป็นป่าธรรมชาติขนาด สิบสอง ไร่ ซึ่งพอมาด้วยตัวเองเรารู้สึกว่าเออมันก็ไม่ใหญ่มาก แต่มันก็ทำให้เราแบบว่าได้เรียนรู้ธรรมชาติ ได้มองธรรมชาติไปนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายพักสายตาจากการที่มองจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าแบบไปเที่ยวในห้างอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดใครที่ชอบสไตล์เนี้ยเราคิดว่าโอเคตอบโจทย์ แต่ด้วยความที่พื้นที่มันไม่ได้เยอะมากนะคะ มันก็ต้องแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนว่ามาแล้วเนี่ยจะได้อะไรกลับไปนั่นเอง แต่ที่แน่ๆเลยนะสิ่งที่ทุกคนได้คือสภาพจิตใจค่ะ เพราะทุกคนมาเจอกับท่ามกลางอากาศแล้วก็ป่าที่มันสมบูรณ์อากาศที่เย็นๆแบบนี้ก็จะรู้สึกแบบผ่อนคลายสบายใจกลับบ้านแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดใครมีโอกาสก็อยากให้มานะคะ และสำหรับ Icecream Lady ต้องลาไปก่อนในเทปนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในเทปหน้า เดี๋ยวไปดูซิว่าเราจะไปทำกิจกรรมหรือไปทำอะไรสนุกๆกันใหม่ สาลายต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ วันนี้